Get down!
Fuck Castillo!
Danny, we have to go.
We met the academy.
What's that?
Your sword! These fish we will catch and release.
Clara, Libertad, Julio. Fuck, Julio. It's all here. Take my phone. Follow the code like when we were kids.
Stop it. Rita. Just wait. I'll find help.
No! You give her this. Clara will help you. Don't you get it? You're the lucky one, Danny. You're the lucky one.
นี่ได้รถฟรีจากไอ้งั่งเมื่อกี้ อุ้ยเชี่ย เอา อะไรวะเนี่ยเอา ไอ้เหี้ยแค่ขับรถธรรมดาเองเอา เฮ้ยโกไรเดอร์หรือไงวะเนี่ยสัส โอ้เรียบร้อยแล้วรถกู
Coño.
โอ้โห
I should look for supplies and get the fuck out of here.
โอ้โห ตายกันเป็นเบื่อเลยขนาดมีห่วงยางก็ยังไม่รอด กล่องอะไร อุ้ย
Shit.
ปืนพก
Pistol's empty.
อ้าว ไม่มีกระสุนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรือ ข้าต้องไปหาเรือนั่น เราจะต้องออกมาจากเกาะนี้กันไป ข้าจะต้อง ว่ายไปขอจะ อ่ะเอา แล้วทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยต้องไปหาเรือ ต้องไปเรือลำนั้นให้ได้ อ่ะ เหี้ยกูมีพลัง teleport ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ้าถังรอข้าด้วย อ้าว อ้าว ดีเหมือนกันไหม ข้ามีพลัง teleport ตัวเองได้ รอบข้างั้นเหรอ มานี่
I know you were scavenging for you and
นี่ไง
That's why you died.
เรียบร้อยฮะ
Now I'm
พูดอะไรวะ อุ้ยหวัดดี หวัดดี
On your marks.
ทำอะไร วะนะ
Get set.
อุ้ยเหี้ย ทำอะไรไม่รู้เรื่องไปสู่สุคติซะเถอะ ถ้าดูอย่างนี้นะจะดูเตะตาเกินไป ไอ้เหี้ย เอาพังซะเอาไปเลยเหี้ย ไปเลยเหี้ยอะไร ยืนไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาติดเหี้ยแล้ว นี่ไม่ต้องห่วงฮะ อำพรางให้แบบแนบ เอา ไอ้เหี้ย อำพรางอย่างเงี้ย โอ้ อะไรของกูเนี่ย ขอสักมวนสิ ไหนๆก็เจ้าก็สูบแล้วโอ้ขอบคุณมากครับ
Give it up. You lose.
เอา มึงจะให้กูไหมเนี่ยฮะ
Give it up.
โอเคงั้นเอาไปเลยครับ
Nice try.
เอา ไอ้เหี้ย กวนสตีน กวนสตีนกูเหรอ อ่ะเอา มึงกวนตีนกูเลยไม่กู ยังไงวิวสวย วิวสวยไหม ไอ้เหี้ยกวนสตีนกูดีนะ เป็นไงบังอยู่งี้ดูดีว่ามันจะมองเห็นเหี้ยเลย มองอะไร มองอะไร มองอะไรวะเนี่ย กำลังย่างเนื้อกันอยู่เหรอ โอ้ดูน่ากินมากเลยนะแต่ว่ารสชาติยังไม่อร่อยหรอกนี่มีวิธีที่จะทำให้รสชาติมันอร่อยเพิ่มยิ่งขึ้นอีกนะ เดี๋ยวข้าจะทำให้ดู นี่ กินอะไรวะนะ ไม่เห็นมันจะลดเลยสักนิด เดียว
Shit, dude.
ที่มึงบีดออกมามันก็ไม่มีชิ้นส่วนออกมาด้วย
Gimme.
แหวกนิ้วว่าเปล่าเออ เพื่อนมึงตายอยู่ตรงนี้มึงก็ยังจะเฉยอีกนะ ยังมีหน้ามารับมีดเฉยเพื่อนมึงนอนตายอยู่ยิงอย่างเดียว ยิงไว้ มีเรื่องอะไรวะมีปัญหา มีปัญหาเหรอหานี่ไม่สนใจหาเลยเลยมัวแต่รับมีดอยู่นั่นน่ะ ไปรับมีดต่อในโลกเรือน ดูทำเหี้ยอะไร ดูอะไรอะใช่ไหมเพื่อนมึงตายอยู่ข้างล่าง พวกมึงตายอยู่ข้างล่างก็เต็มยังบินหน้ามันนั่งสบายใจเฉิบยืนดูหาอะไรดูวิว ยืนดูวิวกันสบายใจเลย เนี่ย โอ้ตายก็เป็นเบื่อเลย ทหารข่มเหงประชาชนนี้ไม่ดีนะ ไม่ดีนะฮะ นี่ไม่ดี โอ้เป็นอิสระแล้วหาที่อำพรางศพอุ้ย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  เห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหม เห็นเพื่อนมึงไหม เห็นอะไรไหม นี่เพื่อนมึงอยู่นี่
Nope.
เดี๋ยวลงวันนี้ผม กลัวอยู่เฮียตรงนี้มั้ย นี่ลุงผมมีวิธีการออกกำลังกายจะมานำเสนอฮะ วันนี้นะ จะออกกำลังกายให้ลุงดู ดูการดึงข้อที่ถูกวิธี1 2 3 4พ่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะมึงพ่นสีเขียวทำไมมันเป็นสีฟ้า เอา มึงอ้อมไปก็ได้มั้ง เอาเข้าไป เอาไป เอา ยังมึงยัง มึงเข้าประตูไม่ได้ นี่จะเอาเข้ามาอีกเนาะ ไม่เหลือ อุ้ย เอา เฮ้ยเดี๋ยวพากูไปด้วยเนี่ยเอา อะไรวะเหี้ย โปโป้แดกหมา เอา กัดทีเดียวหมาตายเลย เอา เอา <laughs> เป็นลมแดดมันเป็นลมแดดเหรอเฮ้ย อยู่ดีมันก็ล้มไปเลย
Got it.
Take this gear. It will protect you when you fly, and more importantly, Castillo's fucking boys here.
เฮีย เฮีย กูไม่ได้ฟังแม่งเลย โอ้หมวกกันน็อก ไหนดูดิว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ไหน <laughs> ไอ้เหี้ยมันเปิดมาก็ใส่ปุ่มจอมพิษเลยเหี้ยไม่เห็นหาอะไรเลย
Listen, Julio. Lita was like a sister to me.
She shouldn't have been on that fucking boat. She died because of you, Rojas.
ไอ้เหี้ย โอ้เป็นไงเมื่อกี้ข้าศึกยิง มา น่ะ
You mean that shit they spray on the leaves?
ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
Gracias, mi socio. Ningún problema.
ไปจากที่นี่ซะ เหี้ยมาแล้ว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  ตายตายตาย ตายกูเนี่ยจะตาย ตายตาย เอาละเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กูเพิ่งช่วยไปตะกี้ มันต้องมาตายอีกแล้วโอ้ ข้าเสียใจด้วย อาจจะนำร่างเจ้าไป ที่ที่ดีกว่านี้ข้าขอโทษที่ช่วยเจ้าไว้ไม่ได้นะร่างเจ้าจะลอยกลับคืนสู่ทะเล ลอยไปเลย <laughs> มันหนักกว่าเดิม อุ้ย ได้รถมาขับแล้วต้องลองสักหน่อย
Yes.
รถมาโคตรไวเลย เอาแล้วมึงไปไหนต่อมึงขับรถไปให้กูมึงขับรถมาให้กูแล้วมึงไปไหนต่อ ดีเว้ย รถจะพังแล้วเหี้ย เรายังไม่ทันอะไรรถพังแล้วแล้วกูจะขับไม่ทันไปไหนเลย <laughs> วิธีซ่อมรถของมึงอะนะไอ้เหี้ย จี้ตรงไหนก็ได้จี้ล้อก็ได้ จี้ไฟก็ได้ ดีเว้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไฟไหม้ เอา เอา ไอ้เหี้ย กูเพิ่งได้รถคันนี้มาใหม่เลยใส่พังเลย ซ่อมไม่ได้ด้วย
Let's ride.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ รถกูเพิ่งพังไปเองมาอีกแล้วอ่ะ มึงเอามาจากไหนวะ มึงผลิตมาจากไหนวะ เนี่ย สร้างรถคันเก่าอยู่เลย โอ้ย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 มาแล้ว เอาพังอีกคันหนึ่งแล้วเหี้ย จมไปแล้วอะ ไม่เป็นไรเรียกมาใหม่
Gonna grab a ride.
เอา อะไรของมึงวะเนี่ยเอา รถมาให้กูหรือมึง
Appreciate it.
เอารถมาทิ้งอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเรียกรถมามันขับลงไปเฉยเลย มาแล้วรถมาแล้วมาแล้ว สงสัยจะต้องเปลี่ยนรถอีกคันแล้ว ฮวนแม่งมีโรงงานผลิตรถหรือไงวะไอ้สัสเฮ้ยฮวนสอนกูบ้างดิ